สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านอ่าข้าวคลุกน้ำพริก
แกนไหมคะ
ทรงเครื่องนะคะ ค่ะพิกัดตลาดนะคะ เป็นอ่าตลาดนัดคลองถมนะคะ กล้วยกล้วยนะคะ จังหวัดลพบุรีเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าที่ร้านมีเมนูอะไรบ้างนะคะ ข้าวคลุกกะปิอ๋อข้าวคลุกน้ำพริกทรงเครื่องนะคะ เป็นแบบว่าอ่าที่ร้านจะคลุกลงในครกนะคะ
ข้าวคลุกน้ำพริกทรงเครื่องไหมคะน้ำพริกกระปุกกับข้าวมีจ้า
แปลกใหม่นะคะ เป็นไอเดียใหม่นะคะน่าทานมาก อันนี้อะไรอะคะพี่
อันนี้ตาแดงแมงดาค่ะ
อืมค่ะตาแดงแมงดา
ค่ะพิเศษหกสิบ
อ๋อ ธรรมดาห้าสิบพิเศษหกสิบนะ
จ้ะอันนี้จะเป็นธรรมดานะคะ
ค่ะ อันนี้แบบธรรมดา อ๋อ แล้วก็จะมีเป็นพวกเครื่องเคียงให้ด้วย
ได้ครับ
เซตนี้ห้าสิบเหรอคะพี่
จ้ะ
อ๋อ มีผักนะคะ แล้วก็มีไข่ให้นะคะ น่าทานมากนะ เซตนี้ห้าสิบนะคะ คุ้มมากนะทุกคน อ๋อ มี มีไข่ มีผัก มีกุนเชียงนะคะ แตงกวา แครอทนะคะ ให้ครบเลย อ๋อ มีปลาทูให้ด้วยอีก
ครับ
อืม แล้วก็ไข่ปลาทูนะคะ กุนเชียงเนาะ อ่า เป็นมะม่วงนะคะ แตงกวา
ใช่ครับมะม่วง
พิเศษอ่ะ
เอาน้ำพิเศษ
จ่ายตังค์จ่ายตังค์แล้วนะ
จ้า จ้ะขอแมงดาจ้ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อันนี้เป็นอะไรพี่
อันนี้เป็นตาแดงผสมนรกปลาย่างค่ะ
อ๋อ สามารถผสมกันด้วยอ๋อผสมได้ด้วยนะคะ
ผสมกันได้จะมิกกันได้ แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยจ้ะ
ค่ะ
ข้าวคลุกน้ำพริกทรงเครื่องไหมคะพริกกระปุกกับข้าวมีนะคะข้าวคลุกน้ำพริกทรงเครื่องไหมคะ
นะคะ ตอนช่วงนี้
เลือกน้ำพริกได้เลยค่ะ
คนก็จะมากันเรื่อยๆนะ
ใช่จ้ะแต่ของพี่ลูกค้าลูกค้าจะมาตอนทุ่มหนึ่งอ่ะ
เริ่มเริ่มเยอะแล้ว อ๋อ
ก็คือยิงยาวเลย
ทุ่มนึงนี่ยิงยาวเลยนะพี่ ไม่มีเวลาเลย
ใช่ใช่จะเป็นเวลาของพี่
โอเค ค่ะ
<laughs> ลูกค้าพี่จะมาช่วงนี้
ตะแดงแมงดาก่อน
อ๋อ มีเอ่อน้ำพริกนะคะ ก็จะมีนรกปลาย่างตาแดงนะคะเอ่อน้ำพริกเผามันหมูนะคะ แล้วก็เผามันกุ้งนะคะ
เท่าไหร่คะห้าสิบบาทจ้า
เผาแมงดา จะประมาณนี้นะคะ น้ำพริกปลาร้าสับอะไรเงี้ยก็มี แม่ค้าก็จะคลุกใส่คลุกแบบนี้เลยพร้อมขายกี่โมงคะพี่
ค่ะ
พร้อมขายกี่โมงคะที่นี่
พร้อมขายประมาณสี่โมงครึ่งอะค่ะ
บ่ายสาม อ๋อสี่โมงครึ่งเหรอคะ
ไปถึงตลาดเหรอคะ
พี่อะร้านพี่อะเปิดเปิดร้าน
อ๋อ ของพี่อะจัดร้านเสร็จประมาณสี่โมงสี่โมงครึ่งอะค่ะประมาณ
อืมค่ะ สี่โมงประมาณนี้นะคะ ถึงสามทุ่มเนาะพี่เนาะสามทุ่ม
สามทุ่มสี่ทุ่มอะปกติจะสี่ทุ่ม
โอ้ โอ้ค่ะสี่ทุ่มก็ยังมาหาพี่เขาได้อยู่นะคะ
แต่ก่อนนี่ห้าทุ่มก็ยังขายอยู่
โอ้
ตอนยังไม่เคอร์ฟิวอะค่ะ
ค่ะอ๋อตอนนี้ก็ยังเคอร์ฟิวอยู่เนาะสี่ทุ่มเนาะพี่เนาะต้องรีบเก็บ
ใช่ใช่ตอนนี้ได้ถึงสี่ทุ่ม
อันนี้น้ำพริกอะไรพี่
อันนี้ตาแดงตาแดงแมงดาจ้ะจะเป็นตัวนี้
อ๋อ โอ้เยอะๆเลยนะ signature อะไรอะพี่
signature ลูกค้าลูกค้าจะชอบทานกะปิกะปิปลาปลาทูปลาร้าผัดสุกแล้วก็เผาหมูเผากุ้งสำหรับคนที่ไม่ชอบทานเผ็ด
ดีๆเลยรัวๆเลยอะ อ๋อ
ถ้าชอบทานเผ็ดจะเป็นกะปิ
กะปิเลยนะคะอ๋อค่ะ
กะปิจะขายดี กับปลาทูที่เหลือก็กลางๆค้าๆกันไป
ค่ะ มาที่นี่ทุกทุกทุกวันอะไรพี่
อ่าอังคารศุกร์อาทิตย์ค่ะ
อังคารศุกร์อาทิตย์นะคะแล้วก็ที่อื่นแล้วพี่ขายที่ที่ไหนบ้าง
สามวัน ขายที่ถนนคนเดินค่ะวันพุธ
ค่ะ มีถนนคนเดินวันพุธค่ะ
ใช่
อืม
ปกติจะขายที่บ้านหมี่ด้วยแต่พอดีช่วงนี้มันโควิดเลยไม่ได้ไป
น้ำท่วม อ๋อ
ใช่ตลาดบ้านหมี่อะค่ะบขสบ้านหมี่
อ๋อบ้านหมี่ก็ไปนะคะ ตอนนี้น้ำท่วมไหมพี่บ้านหมี่
ใช่ใช่
ใช่ไหมอืมค่ะแย่หน่อย
ข้าวคลุกน้ำพริก
น่าทานมากนะคะโหน้ำพริกคือแบบให้เลือกเยอะเลยหลากหลาย
ตัวนี้จะขายดีนะคะที่ร้าน
ปลาร้าสับนะคะ
ขอชิม
ชุดนี้เท่าไหร่พี่
ห้าสิบบาทครับ
โลห้าสิบเหมือนกันเยอะมากนะคะเนี่ย
อันนี้ให้ลูกค้าชิม
แถม
แถมให้ลูกค้าชิม
อ๋อแถมนะคะ <laughs> ลูกค้าใจดีนะแถมมันดี
ข้าวคลุกน้ำพริกทรงเครื่องไหมคะ
ปีแล้ว
ขายมาปีกว่าค่ะขาย
อ๋อ ปีกว่าอ๋อ
พอดีทำต่อจากพี่สาวอีกทีอะ
อ๋อ โอเคค่ะ
แต่แต่พี่สาวเนี่ยทำมาสามสี่ปีแล้วค่ะ
อ๋อทำมาสามปีแล้วก็มาต่อเป็นพี่
ข้าวคลุกน้ำพริกทรงเครื่องไหมคะ
นะคะ ตาแดงเผามันกุ้งนะคะกะปิแห้งกะปิแท้อ่าปลาร้าสับสุกนะคะนรกแมงดานะคะ
มันก็มีจะมีโซนกับข้าวทางด้านนู้นนะคะเป็นพวกกระปุกพวกไข่พวกอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นโซนกับข้าวถ้าลูกค้าไม่ชอบทานคลุกก็เลือกเป็นโซนกับข้าว
อ๋อ อ๋อ แยกได้
ใช่ค่ะข้าวคลุกน้ำพริกทรงเครื่องไหมคะ
อันนี้เป็นเซตนะคะ
ข้าวคลุกน้ำพริกทรงเครื่องไหมคะ
ที่ร้านนะคะจะมีแบบว่าเป็นแบบกระปุกเนาะให้ลูกค้าเลือกทานนะคะ สามารถไปทานที่บ้านได้นะคะ แบบนี้จะกระปุก ยี่สิบห้า บาทนะคะ ที่ร้านมีขายกุนเชียงด้วยนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบบาท
บอกว่าเห็นป้ายโลตัสแล้วป้ายที่มันออกข้างหน้า
แล้วก็จะเป็นพวกผักสดนะคะ สิบบาท แล้วก็ไข่ต้ม ยี่สิบ ทานมาก อันนี้มีส่งไหมพี่ น้ำพริกมีส่งไหม
ไม่มีเลยพี่
อ๋อ ยังไม่ได้ทำส่งเนาะอ๋อค่ะ
ใช่พี่ ช่วงนี้เศรษฐกิจมันเพิ่งโควิดหายไง
อ๋อ มันช่วงโควิด
กำลังกำลังยังไม่กล้าขยายมาก
ยัง ยังนะ ยัง
ใช่
โอเค
ไม่กล้าเสี่ยง
<laughs> ค่ะ พ่อค้ายังไม่ส่งนะคะ อ่า ใครอยากมาทานเนาะ ต้องมาหาพี่เขาที่ ตลาดกล้วยๆเลยนะคะ มาที่นี่ได้เลย
ข้าว
คลุกกะปิ
ข้าวคลุกกะปิจ้ะ
นะคะ signature
อันนี้ลูกค้าเอาขอเผ็ดจัดเผ็ดจัดจ้ะ
อืม
แต่ว่าสับประสุกแต่ขอนแก่นก็มีนะ
ที่ร้านใช้ข้าวหอมมะลิใช่ไหมพี่
อันนี้จะเป็นผสมจ้ะหอมมะลิผสมข้าวขาว
อ๋อ โอเคค่ะ
ถ้าเป็นมะลิเลยมันจะคลุกไม่ได้จ้ะ
อ๋อ มันจะเละๆเนาะ
มันจะมันจะเละใช่
อืม
ต้องผสมจ้ะ
ค่ะ น่าทานมาก น้ำปลานะคะ
ใช่ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะเลือกได้เลยนะคะรวมได้ผสมได้สองอย่างนะคะ
ต่อไปเป็น เอ่อนรกแมงดานะคะ
พี่รับอะไรจ๊ะ
เอาตาแดงค่ะ
เอาตาแดงธรรมดาจ๊ะ
เผ็ดไหมคะ อยากได้แบบที่มันเผ็ดๆอะค่ะ
ถ้าเผ็ดสุดจะเป็นกะปินะคะลองลงมาเป็นปลาทูแล้วก็ปลาร้าพี่ทานไหมทานปลาทูไหม
เอาปลาทูก็ได้
ปลาทูเนาะข้าวสองกล่องนะ
อันนี้ข้าวนี่เต็มกระติกเลยเหรอพี่วันหนึ่ง
ใช่จ้ะบางทีไม่พอก็ต้องไปล้อๆซื้อเพราะจริงๆจริงๆมันจะเยอะกว่านี้ช่วงหน้าร้อนนะจ๊ะเพราะว่าหน้าฝนมันมันกะไม่ถูกไง
โอ้ อ๋อค่ะ จ้ะอ๋อ
ใช่เราก็จะเอาแค่นี้ก่อน
ค่ะ
ไม่พอเราก็ไปเลาะซื้อเอา
ค่ะ
อันนี้ลูกค้าก็อยากได้เผ็ดเราก็พิเศษให้
ค่ะ เป็นน้ำพริกปลาทู
ใช่
พริกสดนะ
อะไร
ของน้องสองตอน
แดงเหมือนกันนะ
ไม่อันแรกมันเป็นกะปิ
เอาช้อนไหมขอบคุณมาก
ก็ใส่เครื่องทุกอย่างนะก็เผาแมงดาเนาะค่ะอันนี้ผสมได้นะผสมอันนี้ก็อร่อยนะลองไหม
อะไร
นรกแมงดา
นรกไหมคะ
ลองไหม
ลองก็ได้ค่ะ
ผสมกันก็ได้นะคะชุดละห้าสิบนะ
มันจะหอมปลาย่างอะค่ะมันรสชาติมันจะนุ่มขึ้น
อันนี้เป็นของแมงดากับนรกแมงดาขายดีนะคะ
อันนี้ไม่ต้องใส่นะ
ได้
แตงก็ไม่ต้องใส่ไม่เอาสามอย่างไม่ต้องใส่
เอาเอาผักเอาผักไหมจ๊ะอันนี้เอาผักไหม
เอาครับเอาแต่อันนี้อันเดียว
เอาผัก เอาแต่อ่าเอาแต่กะหล่ำเวลาขนกันทีก็อัดอ่านเหมือนกันแต่มันก็เป็นเอกลักษณ์อะลูกค้าก็จะจำได้
ใช่พี่เป็นเอกลักษณ์ไง
แต่เวลาขนก็เหนื่อยหน่อยอันนี้เอาผักแค่นี้
เสร็จแล้วก็จะมาใส่พวกอ่าผักพวกไข่ปลาทูผักให้อย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ อันนี้ลูกค้าไม่เอาผัก
อ๋อไม่เอาผักอ๋อบอกได้เลยเอาอะไรบอกได้เลยนะคะ
เอาแต่ แต่กะหล่ำปีสั่งได้เลยครับเราก็จะอย่างอื่นแทนไป
อืม
อย่างนี้ก็เอาไข่ไข่แทนผักไปไหมพี่เอาไข่แทนผักไหม
ไม่ครับ
ไม่เอาเนาะ
เอาเอาข้าวนี้ด้วย
จ้า
เอาข้าวคลุกน้ำพริกปลาทูด้วยไม่ต้องเผ็ดมากค่ะ
ได้เลยครับ
พี่ไม่ต้องครับแตงกวา
แตงกวาไม่เอาแตงกวาก็ไม่เอา
อันนี้ลูกค้าไม่เอาเผ็ด
ค่ะ
เราก็จะใส่แค่ช้อนเดียวพอ
ค่ะถ้าเผ็ดก็สองช้อน
ก็ใช่ค่ะถ้าเผ็ดมากก็สองช้อนถ้าเผ็ดถ้าเผ็ดธรรมดาก็ช้อนครึ่ง
ค่ะ
จ้า
จ้า ยังไงเราเนี่ยยังไงเนี่ย ข้าวคลุกน้ำพริกทรงเครื่องไหมคะ น้ำพริกกระปุกกับข้าวมีนะคะ
เอาน้ำพริกอันเนี้ย
ปลาทู
เอาอันนี้
ปลาย่าง
ใช่ไม่มีแมงดาเนาะ
ผสม ไม่มีจ้ะแมงดาจะเป็น
และอันเนี้ยวางไว้ข้างๆได้ไหมคะไม่ต้องขยับไป
ได้ค่ะ ได้ เอา
นี่เป็นนรกปลาย่าง ลูกค้าเริ่มเยอะแล้วพี่
มาเรื่อยๆ
เริ่มเยอะแล้วนะคะ ใช้ข้าววันหนึ่งเยอะไหมพี่ ถึงถึงถังไหม
ก็ ก็เกือบเกือบนะ
โอ้ เกือบถังนะคะ สามารถจดเมนูไว้ได้นะคะ สั่งได้แล้วก็ไปเดินตลาดแล้วค่อยมาเอาได้เนาะ
ใช่ค่ะได้ แต่ถ้าไม่เยอะพี่ก็
ทำให้เลย
รอได้เลยใช่ ฮะ แม่อยู่ในกระเป๋า
มีโทรมาสั่งได้ด้วยเหรอพี่
ก็ได้ค่ะก็จะมีเบอร์ให้
หมายถึงแบบเราละแวกนี้อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
แต่ส่วน ใช่ แต่ส่วนมากลูกค้าก็จะมามาดูเองหน้าร้าน
อ๋อค่ะ
ส่วนมากเขาก็จะมาเดินเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ก็มีบางคนที่แบบว่ามาไม่ทัน
ค่ะก็จะโทรสั่ง
แบบว่าข้าวข้าวแบบหมดก่อนอะไรเงี้ยเขาก็จะโทรมา
เผามันกุ้ง
ใช่
อืม
นี้สำหรับลูกค้าชอบทานแบบหอมหอมหวานหวาน
หอมอ๋อนี่จะออกหอมหอมหวานหวาน
ใช่ค่ะ นี่ก็ลูกค้าเน้นเผ็ด มีน้ำปลาไหมคะ ทำไมอ่ะ
หอมกะปิมากพี่
อ่าเป็นกะปิแท้ค่ะจะใช้กะปิแท้ผสม
อืม อ๋อ ค่ะ หิวข้าวเลยพี่ <laughs> ขายไปนี่หิวข้าวเลยนะทุกคน <laughs> น้ำพริกพี่เขาหอมมาก
พอไม่ใส่ ไม่ใส่แครอทกับกวางตุ้ง น้ำพริกเวลาโดนข้าวแบบร้อนๆมันก็จะ
ใช่ค่ะ
ความหอมมันก็จะขึ้นทุกแต่ละน้ำพริกเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาอะค่ะ
จ้ะ ค่ะ
ก็จะหอมคนละอย่าง
อืม อืม อันนี้จะออกแบบกุ้งๆเนาะ แบบหอมกุ้ง
หอมแบบพริกเผา
จ้ะ พริกเผา
แต่กลิ่นกลิ่นมันจะหวานหวานไปปลายข้าวคลุกน้ำพริกไหมคะ
จ้ะ เติมรอบสองแล้ว ข้นๆเลย โอ้โฮ
ข้าวคลุกน้ำพริกไหมคะ เรา
ขายดีทุกเมนูอะเนาะพี่
เอ่อเราค่อยๆเติมอะค่ะเพราะว่ามันจะได้สดเราจะแช่แช่แข็งไว้
อืม อ๋อ ค่ะ
จะแช่เย็นไว้มันจะมันจะได้คงความสด
ค่ะ ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ค่ะก็ถ้าใครสนใจนะคะข้าวคลุกน้ำพริกซึ่งซึ่งเป็นเมนูใหม่เนาะที่ที่แบบว่าเอ่อไม่ค่อยมีขายหลากหลายเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็สนใจก็
มาทานได้ที่นี่เลย
เชิญมาได้ที่ตลาดกล้วยๆนะคะ
ค่ะ
วันอังคารวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์นะคะแล้วก็พี่ก็จะขายที่คนเดินด้วยนะคะถนนคนเดินทุกวันพุธค่ะ
ค่ะ ค่ะ ถนนคนเดินด้วยโอ้ โอเคค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากทาน อ่า น้ำพริกข้าวคลุกน้ำพริกทรงเครื่องนะคะ ก็มาหาพี่เขาได้เลยเนาะที่ตลาดนัดคลองถมกล้วยๆ จังหวัดลพบุรีเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะพี่ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวฝากน้ำพริกไปชิมด้วยดิ
<chuckles>